เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเล็กไท แล้วคุณล่ะ
มอบความไว้วางใจให้กับเรา เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะมอบสิ่งที่คุณรักคืนกลับไป Color Glow Thailand ผู้นำการซ่อมแซมสีภายในทุกชนิดด้วยผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคิดค้นกว่า100ผลิตภัณฑ์ เพื่อจะนำสิ่งที่คุณรักถูกมอบกลับไปในสภาพเหมือนใหม่ตามแบบที่คุณต้องการ
อันนี้คือทีมชาติแล้วอ่ะสัมภาษณ์นิดนึงตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็
แนะนำตัวก่อนอีกรอบหนึ่ง
ผม10ตำรวจตรีธุรกิจบุรณธนากรครับ
ตอนนี้เป็นตำรวจอยู่
ครับผม
จะลาออกจากตำรวจไหม
อ๋อไม่ครับ
พี่ถามนิดนึงตำรวจคนอื่นเนี่ยเขาก็มีนู่นมีนี่แล้วนึกยังไงถึงมาขี่จักรยาน
ก็สมัยก่อนก็ คุณพ่อครับพ่อผม ครับเห็นผมอ้วนเพื่อนจะล้อว่าเหมือนตาเด็กสมบูรณ์นะครับ
น้ำหนักเท่าไหร่เมื่อก่อน
ป.6 ก็เกือบ60
โอ้โหอ้วนมากบอก60
พ่อให้ออกกำลังกายลดน้ำหนักครับผมแล้วก็แกก็เห็นหลานแกปั่นจักรยานด้วยครับ
ทำยังไงถึงเก่งขึ้นมาเป็นเนี่ยทีมชาติทำยังไง
ตอนนั้นก็จะมีพ่อก็เอาไปฝากกับ โค้ชที่อยู่เชียงรายครับก็จะมีโค้ชเปียก ไพโรจน์อิตาปัญญากับ
ครับครับ
โค้ชนบตอนนี้ก็ร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์วรรณศรีครับเอาไปฝากไว้ครับ
แล้วทุกวันนี้ภูมิใจอะไรมากที่สุด
ก็ภูมิใจตอนนี้ก็คือ เราก็สามารถที่จะ ภูมิใจคือได้เป็นทีมชาติแล้วก็ได้เป็นตัวอย่างให้น้องๆในทีม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละจะไปล่าแชมป์
นี่ขออนุญาตทราบชื่อนิดนึงช่วงหลังรู้สึกตำรวจเยอะเดี๋ยวต้องคุยดีๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทณัฐนจิตถาวรทาวิทครับ
ตอนนี้มีตำแหน่งดีกรีอะไรบ้างครับ
เป็น นักกีฬาครับผม
หมายถึงว่ามีแชมป์มีอะไรบ้างไหม
ตอนนี้คือช่วยเพื่อนร่วมทีมครับช่วยเพื่อนและน้องๆครับให้ได้แชมป์ครับเป็นอดีตทีมชาติไทยเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นอดีตทีมชาติแต่เริ่มมีอายุแล้ว
ก็นิดหน่อยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับจริงๆไม่อยากถามเลยนะเนี่ยดูแล้ว
27ครับ
ตอนนี้คือเป็นตำรวจอยู่แล้วก็คือมีหน้าที่ปฏิบัติงานคือนักกีฬาเต็มตัว
ใช่ครับเป็นนักกีฬาเต็มตัวครับผม
รู้สึกภูมิใจไงกับทีมตำรวจบ้าง
ทีมตำรวจเป็นทีมที่เป็นการทำงานแบบมีทีมเวิร์คครับผมแบบอยู่ด้วยการเป็นพี่เป็นน้องครับอยู่ด้วยแบบ ไม่แบ่งแยกชนชั้นกันครับหมายว่าอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข มีรักสามัคคีในทีมครับ
พี่แขกเนี่ยกระซิบนะ ดุไหม
เป็นบางเวลาครับผม ส่วนมากจะใจดีมากกว่าครับ
จริงไหมที่เขาบอกทีมเนี่ยเวลาชนะพี่แขกพาไปเลี้ยงทั้งทีมเลี้ยงจุดจุดจุดจริงไหม <laughs> ทำไมหัวเราะเลี้ยงข้าวจริงไหม
เลี้ยงข้าวครับ
จริงนะเลี้ยงข้าวอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ ครับ
โอเครอดไปพี่แขกอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เศรษฐวุฒิยอดสุวรรณครับ
เป็นตำรวจไหมคนนี้
ยังไม่ได้เป็นครับ
ต้องทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็เป็นนักกีฬาของทีมตำรวจอยู่ครับ
นักกีฬาอย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่ทำอย่างอื่นเลย
ก็เรียนอยู่ครับ
เรียนที่ไหนครับ
ม.ปทุมธานีครับ
สะดวกไหมซ้อมกับทีมตำรวจ
สะดวกครับ
ชอบทีมนี้ไหม
ก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
พี่ถามนิดนึงอะไรคือความประทับใจของทีมตำรวจแห่งชาติ
เป็นกันเองครับ มีความเป็นครอบครัวครับ เวลาอยู่ด้วยกันครับ
พี่แขกเป็นไงบ้าง
พี่แขกเป็นคนใจดีครับ
ท่านผู้ชมครับ พี่แขกอึ๊บ เป็นคนใจดี คิดเอาเองสวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้สวยมากสวยที่สุดในทีมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยที่สุด เท่าคนนี้ในบรรดา10 กว่าคนที่นั่งอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิติกาศิลาพัฒน์ค่ะ ปีนี้ก็รองแชมป์ประเทศไทยทั่วไปหญิงค่ะ
โอ้โหความเร็วแสดงว่าเธออึดมากเรียนอยู่หรือทำอะไรครับ
จบแล้วค่ะ จบจากม.เชียงใหม่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูทำอะไรครับ
ขี่จักรยานค่ะ
อย่างเดียว
อย่างเดียว
แล้วอยากเป็นตำรวจไหม
ค่ะ
มั่นใจไหมว่าฝีมือเราเนี่ยอีกปีตอนนี้ถ้าจบแล้วอายุก็น่าจะประมาณ24 25มั่นใจไหมว่าเราฝีมือระดับนี้เราสู้เขาได้แน่ปีหน้าความคาดหวัง
25 ก็ สู้ได้ค่ะ
อยากเป็นแชมป์ประเทศไทยไหม
ค่ะก็ปี55เป็นแชมป์ประเทศไทยค่ะแล้วก็ทีมตำรวจมีคนเดียวอะค่ะแล้วมันเป็น มีทีมโอสถสภาเป็นระบบทีมเวิร์กค่ะเราก็จะแพ้ประมาณระบบทีมเวิร์กอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ทีมตำรวจมีกี่คนครับ
ถ้าทีมตำรวจผู้หญิงจริงๆมี2คนค่ะแล้วก็รุ่นน้องปีหน้าที่ขึ้นจากเยาวชนมาขี่ประชาชนเนี่ยค่ะก็ อาจจะชงน้องเป็นแชมป์ปีหน้าอะไรแบบเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้นั่งยิ้มอยู่คนเดียวเครียดไหมเนี่ยนั่งนาน
ไม่ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
จ่าสิบตำรวจอัครรัตน์พองบุรุษครับ
มีหน้าที่อะไรครับ
เป็นผู้สอนเพศลูกครับ
ประเภทลู่ได้ข่าวว่านี่ก็ลดน้ำหนักมาเหมือนกันเมื่อก่อน
ครับผมครับจากก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นนักกีฬาแล้วก็เลิกขี่ไปนะครับเพราะว่าเป็นอดีตทีมชาตินะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาขี่เพราะเลยมีระบบ support ทีมขี่สนุกสนานมากขึ้นอะไรเงี้ยมีการทำทีมเซตทีมขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่ข้องใจนิดนึงแต่กี้คุยมีลู่มีเยาวชน
ครับ
มีเสือภูเขา
ครับ
มีเสือหมอบเดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์เขานิดนึงว่าตกลงทีมตำรวจเนี่ยมีแค่ไหนกี่คนกันแน่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะ
ครับ
พี่แขกข้องใจมากเลยตกลง ทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีกี่ทีมกันแน่
มีทีมเดียวแต่หลายรุ่น
หลายรุ่น
หลายรุ่นครับตั้งแต่หลายประเภทเลยไล่ตั้งแต่รุ่นยุวชน
หลายประเภทหรือเปล่า เยาวชน
ขึ้นมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นเยาวชน
เยาวชน
ครับแล้วก็รุ่นประชาชน
ประชาชน
แล้วก็รุ่นอายุ30 ขึ้นไป
30 40 up
40 อัพ 5 และ
50มีไหม
50 มีครับ
นั่นหมายความว่าทุกประเภทของจักรยานหรือเปล่า
ใช่ครับเรา
ไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขาเสือหมอบ รถลู่
รถลู่ นะครับที่แข่งใน track ในเวโรโดมเราส่งหมดแล้วก็ประสบความสำเร็จปีนี้เราได้มา7ถ้วยต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับ
มีใครบ้างอะตอนนี้อะ
ก็ มีคุณบาสนะครับบริษัทพิริยะอินเตอร์
คุณบาสพิริยะ เจ้าบาสนี่ก็อดีตทีมชาตินะ
เนชั่นแนล ใช่ครับให้การสนับสนุนอุปกรณ์ทั้งฝึกซ้อมและแข่งขันแล้วก็ยังมีบริษัทโกไบ
โบไว้
นะครับที่ให้ผลิตภัณฑ์เราสำหรับ ฝึกซ้อมแข่งขันยื่นรุ่นยุวชนเยาวชนก็บริษัท เปปเปอร์มินต์ฟิลด้วยนะครับ
เปปเปอร์มินต์ ให้อะไรครับวันนี้
อุปกรณ์ที่เขาสำหรับนักกีฬานะครับเป็นพวกยา
ยาอ๋อโอเค
ต่างๆ นะครับแล้วก็งบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็พี่ตู่ออโต้สวิต
ตู
นะครับซึ่งอยู่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีช่วงล่าง
นะครับทำช่วงล่างนะครับแล้วก็ช่วงล่างอามาด้าเอ็กซ์ตรีม ครับให้การสนับสนุนเหล่านี้ก็เป็น นักกีฬาเก่าทั้งนั้นเลยครับอยู่ในวงการแวดวงแล้วก็
นักกีฬาเก่า แล้วก็สำคัญสุดนี่คือที่หน้าอกพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานแห่งชาติ
นี่คือ offer เรื่องของทุกอย่าง
ครับ ทุกอย่างเป็นระบบเป็นทีมที่มีระบบราชการรองรับ นะครับ
คืออยู่ในระบบของราชการเลย
ใช่ครับ
อะไรคือความคาดหวังของการทำทีมในปีหน้า
สำหรับ ปีหน้าเนี่ยเราก็อยากจะได้อุปกรณ์ นะครับผลิตภัณฑ์เพื่อการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
พูดง่ายๆก็คือพี่จะดูแลทีมแล้วก็อยากจะฝากว่าถ้าใครจะสนับสนุน
ใช่ครับ ครับด้วยความยินดีนะครับ
ยินดี ติดต่อยังไงถ้าจะเข้าไปติดต่อทีมสำนักงานแห่งชาติ
ติดต่อก็ที่ผมได้เลยครับ
เบอร์ด้านล่าง
ดูด้านล่างครับผม
ครับเดี๋ยวก็ท่านผู้ชมนะครับเบอร์ตามด้านล่างได้เลยเบอร์ตรงถึงที่เลย
ถึงเลยครับ24 ชั่วโมงครับ โทรปั๊บรถถังออกเลย
จะรับมอบอะไรก็คือได้ยินดี
ได้เลยยินดี
ท่านผู้ชมครับในครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเราได้เกียรติจากทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเดี๋ยวเขาจะขับวนโชว์ในถนนอักษะถนนที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยขอบคุณพี่แขกมากครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวไปดูน้องๆหรือพี่ๆเขาปั่นเล่นกันที่อักษะดูว่าเขาจะปั่นได้สวยงามแค่ไหนและเร็วแค่ไหนครับกับรายการ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
RaceShow Special ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนเทรลเลอร์ซึ่งแน่นอนเทรลเลอร์อันเนี้ยเอามาลาก คนเพื่อถ่ายทำรายการเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเทรลเลอร์เขาทำอะไรบ้างยืมเข้ามาแต่ตอนนี้ด้านหลังผมคือทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งทีม มาไม่ครบนะครับต้องบอกก่อนแต่แน่นอนวันนี้เขาให้ความร่วมมือมาดูกันว่านักกีฬาทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาดีแค่ไหนเขาเร็วแค่ไหนตอนนี้เราอยู่บนรถ กระบะกำลังมุ่งหน้าบนถนนรักษานะครับก็แน่นอนมีเจ้าหน้าที่ควบคุมการดูแลในการถ่ายทำนะครับดูภาพชิวๆเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแกล้งให้เข็ดเลยจะวิ่งสัก50ดูซิว่าไหวไหมกับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
3, 6, 9, damn fine. She just suck it to me one more time and roll. Get low, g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 et low. To the window, to the window, to the wall, to the wall. To the sweat drop down my ball. My ball. All these bitches crawl. Crawl. All these motherfuckers.
Motherfucker.
All these goddamn.
Goddamn.
All these motherfuckers. All these goddamn.
Goddamn. Shorty drunk, so fresh, so clean. Can she fuck that question? Been harassing me in the mind. This bitch is fine. I done came to the club about 50 11 times now. Can I play with your panty line? The club wanna see I need to calm down. Security guards gonna sweat me now. Nigga drunk, then a motherfucker threaten me now.
She getting drunk in the club, I mean she working. And then I like to see them females twerking, taking the clothes off, bucking naked. ATL, hold on, disrespect it. I pop your pussy like this, cause you ain't twins in this VIS.